ข้าวจี่ ข้าวจี่
ข้าวจี่ ข้าวจี่
ข้าวจี่ทาไข่ <laughs> นี่ นี่ข้าวจี่ เห็นบ่นี่ ข้าวจี่ร้อนๆ ข้าวจี่โรงทานพี่น้อง แต่แม่เพิ่นเราได้บุญหลาย ไม่ได้บุญหลายๆ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ร่ำๆ รวยๆ สวยๆ
บุญเพื่อจะพาเอาหอนแก่สะดอก
พวกกับไปย่างขายก็ได้ขายดีแท้ๆ นี่
เอาสุนันทาเอาได้บ่
ถ้าก็สร้างปู่กับมีทันมาเนาะ
อ่าแล้ว
บ่ เอาข้าวจี่อยู่เนาะ ถ้าข้าวจี่
เอาข้าวจี่ก่อนจะฟ้าวเด้อ
ทุกก้อน
ได้มือแต่แท้ล่ะ กินข้าวตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
จ้า แล้วก็ทยอยมื้อมา แล้วก็ทยอยมื้อเนาะ
ผู้ไปผู้มา ผู้ไปผู้มา ซุมมากับหาแต่มาก็มี
ข้าวจี่โรงทาน วัดบ้านโพนจ้า มาเอาบุญก็มาท่ากินข้าวจี่พร้อมได้เดี๋ยวนี้
ยังมีบ่น้องเขาไอ้โป่งบ่
เออ
โอ้ย ย้อนนั้นล่ะมันมาก็คือ
ว่าล่ะถ้าฟังหมอลำลาวก็มีเงินจักเท่าไหร่
เมื่อดอนนั่นล่ะ
เดะมันมีไม้แล้วบ่ไอ้น้อง ไม้แล้วนะพี่แม่
เอาแม่มันไม้แล้ว
เต่าน้อยคือของแต่ว่า เต่าน้อยย่างข้าวจี่ปะ
เออ ไม้แล้ว
ไป ไปเฮา ขอบคุณ